ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นการลดราคาสกินของ raz muay thai นะครับ ลดลงมาจาก หนึ่งพันสองร้อย หรือเปล่านะครับ ลงมาถึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ก็เรียกว่าสกิน raz muay thai สกินนี้นะครับ มีการลดราคาอยู่บ่อยครั้งนะครับเกินครั้งที่เจอครั้งที่แล้วอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ก็ลดครั้งนี้เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ที่ผมสังเกตดูก็สกินแรสเนี่ยก็จะไม่ค่อยราคาไม่ค่อยลงเท่าไหร่ราคาประมาณนี้แหละ แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งนะครับ ประมาณประมาณนี้สำหรับสกินแรสนะครับ โดยระยะเวลาที่เขาลดราคาเนี่ยจะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ก็ราวๆ หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับสกินแรสเนี่ย อุ้ย สองพัน คูปองนี่หว่าสำหรับสกินแรสนะครับมันจะมีกล่องด้วยนะครับในวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเพิ่งกินข้าวอิ่มมานะครับ ก็สะอึกเลยพูดเยอะจัดนะฮะ โดยกล่องมันจะเป็นกล่องราคา เก้า คูปองนะ แล้วก็มีจำกัดนะครับ กล่อง อ่า สิบ กล่องเนี่ย ห้าสิบเก้า คูปองนะครับ โดยอัตราการออกของมันน่ะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอัตราการออกของสกินนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าก็น้อยแหละ แต่ว่านะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสได้นะครับ สกินนี้มีโอกาสได้นะครับ แต่ว่าคุณจะได้มาหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ คนสุ่มเนี่ยมีเป็นล้านคนนะครับสำหรับคนที่เล่น rov นะครับ ฉะนั้นต้องมีคนที่ได้สกินจากกล่องไอเนี้ยอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าใครได้สกินจากกล่องอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ ว่าเอ้ยพี่เนี่ยผมเปิดแค่สิบกล่องผมได้แล้วนะครับ ยิ่งคนมาคอมเมนต์บ่อยนะครับ ว่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะครับ มันยิ่งเพิ่ม เรียกว่าอะไรเพิ่มแบบว่าอัตราความเป็นไปได้ว่าเอ้ยกิจกรรมนี้ จี เอ็ม แม่งบั๊กปะวะทำให้เราแบบว่าไปซื้อสุ่มอะไรอย่างงี้นะครับเรียกว่าต้องรอด้วยแหละ รอคนที่สุ่มนะครับว่าเขาสุ่มไปเนี่ยเขาได้สกินบ้างหรือเปล่านะเราต้องดูเขานะยังไงก็ต้องรอดูใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอเคเพิ่มการไม่รอช้าเดี๋ยวขอผมขออนุญาตพาทุกคนนะไปดูสกินของ Raz แล้วกันนะครับ ว่าสกินมันเนี่ยห้าปีแล้วแต่ว่ายังยังไม่ลง <laughs> ราคายังไม่ลงนี่สมัยแบบ สามสิบ frame rate อ่ะคุณคิดดูดิห้าปีที่แล้วอ่ะสกิลหนึ่งสกิลสองเห็นปะ อืม แต่ว่าสกินแรกสกินนี้มีเอฟเฟกต์ warp นะสกิลสองเนี่ยดูดิ ultimate skill นะครับ นี่ คือมันนานมากแต่ราคาแม่งแข็งโป๊กเลยอะ โอ้โห ดูดิทุกคน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนเอฟเฟกต์สกิลจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่าพวกแอนิเมชันการเตะการต่อยการปล่อยสกิลเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์สกิลหรอ มีไหม มีมันเป็นเป็นท่ารำวงนะครับสำหรับเอฟเฟกต์สกิลนะครับก็อันนี้สำหรับสกินของ Raz ทุกคนให้กันกี่คะแนนนะสำหรับ Raz ตอนนี้กับราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะสำหรับช่องแชทของผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปวิดีโอจบกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็วันนี้สำหรับสกินแรสนะอืม ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้สกินแรสลดราคาอยู่นะฮะมาดูที่กิจกรรม อะไรวะมือปืนนักรักกันเลยนะมาดูซิว่าคลิปที่แล้วใครดูคลิปจบกันบ้างนะสวัสดีคุณ อะไรอะ คุณเจเนสด้วยนะครับสกินนี้สวยดีครับแต่ว่า ultimate สวยสุดนี่ก็แน่นอนครับสกิน ultimate เนี่ยเวลาเขาซูมเขาจะแบบมีปีกสยายเลยใช่ไหมสกิน Demonic Creation ใช่ไหม สวัสดีคุณอาร์โทเรียด้วยนะครับชอบสกินเอลซู ultimate นะครับอ๋อ ultimate คือ <laughs> Cloud Piercer อ๋อไอสกินที่มันเพิ่งมาใหม่เป็นสกิน collab อะนะ กับสกินเอลสูหุ่นยนต์มากกว่าครับชอบตรงเป็นซูมปีกตอนซูมอะครับนี่เอาว่ะนะฮะก็เรียกว่าความเห็นตรงกันนะสวัสดีคุณบอลมาเชรวิทย์ด้วยนะครับเอลสูมาแล้วต่อไปร็อกซี่นะครับเพราะว่าเขาเป็นคู่รักกันซีนเอลสูสกินนี้ครับสวยมากนะผมเห็นของเพื่อนผมสวยมากเลยครับสกิลหนึ่งสกิลสองสามเป็นหัวใจเห็นแล้วละลายเลยครับนี่ ขนาดเป็นผู้ชายยังละลายขนาดนี้เจอล็อกซี่ไม่ละลายเลยเหรอระวังล็อกซี่เขาไม่ตบนะครับล็อกซี่บอกนี่ผัวฉันเธอจะทำอะไรเปี้ยตบสรุปแล้วครับเป็นคู่กันจริงปะ ตามแบบว่าตามสกินที่เขาออกเขาออกแบบมาคู่กันใช่ไหมไม่ใช่เหมือนแบบว่าอ่าเหมือนคาเฟนี่นะที่แบบว่าเป็นแต่งงานคนเดียว สวัสดีคุณพลด้วยนะครับสกินนี้เก่ามากแล้ว ultimate สวยกว่าครับเดี๋ยวนี้สกินใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยครับใช่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าราคาพันพันถึงประมาณพันสี่ร้อยคูปองเนี่ยราคานี่ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะนะครับ สวัสดีคุณ เก้าสิบห้า ซี เอช นะครับศูนย์สามนะเป็นสกิลเอสูที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วนะครับเพราะผมใช้สกิน Cloud Piercer กับ Demonic ดูมันไม่ค่อยสนุกนะเพราะว่าผมเป็นคนเปิดเสียงดังแล้วสกิลสองของสองสกินนี้ดังมากนะครับแต่พอเล่นรหัสพี่นะครับที่ลองใช้สกินแจ๊สเลเวอร์เสียงเบาหูผมชอบมากเลยนี่เรียกได้ว่าก็มีคนที่ชอบกับไม่ชอบสกินนี้นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเสียงเอฟเฟกต์สกิลเวลายิงเนี่ยมันเปลี่ยนใช่ไหมสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับสกินเอลซู ultimate สวยกว่านะครับว่าจะไปสุ่มเอาเทลเหมือนกัน ผมมึงผมเนี่ยผมจะเอาเทลแล้วเนี่ยผมมีสิบสามเหรียญในตัวนะก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปจัดเลยนะช่วงนี้เพิ่งเลิกเพิ่งเลิกงานนะครับคิดค่าคำนวณยี่สิบบาทแพงจังจัดร้านอื่นไม่เห็นคิดเลยอุ้ย อุ้ย แหมร้านอื่นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ สวัสดีคุณอ้ำด้วยนะครับ คุณอาร์ม ซี เอส นะครับผมมีเอลสูอยู่แล้วครับ skin นี้โอ้โหตอนนั้นซื้อเท่าไหร่อ่ะพันห้าป่ะนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับ skin นี้สวยดีครับแต่ผมว่า skin หุ่นยนต์สวยสุดละเนี่ยมีแต่คนแบบว่าคิดถึง skin หุ่นยนต์ skin หุ่นยนต์นี่กี่คูปองนะทุกคนจำได้ปะประมาณพันห้าพันหกหรือเปล่าวะ ที่ผมมาล่าสุดนี่พันเจ็ดไหมที่ผมคิดคำนวณไปนะประมาณพันเจ็ดร้อยคูปองสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณเซนิโร่นะครับสวัสดีคุณสวัสดีนะครับสวัสดีคุณยัวกัสเวนนะครับ skin สวยแต่เล่นเอสูไม่เป็นเลยอุ้ยลองเล่นดูนะโหดอยู่นะแต่ว่า อย่าเล่นบ่อยนะครับ <laughs> ถ้าเราไปติดซูมบ่อยๆเนี่ยโดนด่านะพวกคนที่ที่เห็นเราเล่นเอลสูอ่ะพวกคนอื่นอาจจะชอบถ้าเราไม่เก่งจริงอ่ะเขาเรียกว่ามันจะมีอคติกับเอลสูนะครับสวัสดีคุณเอสนิวนะครับฝีมือซูมว่าวไม่กล้าใส่ ไม่กล้าใส่ skin สวยๆเลย จะไปอย่างนั้นสิ skin มีไม่โชว์นะฮะ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ skin เอลซูเนี่ยก็เห็นไปทางเดียวกันนะครับว่ามัน skin นี้เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าคลาเพเซอร์ที่มัน collab กับ เอช โอ เค แล้วก็ skin หุ่นยนต์นะครับซึ่งก็ ราคามันก็ต่างกันไหมต่างกันอยู่เนาะนะครับก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าหลักกันเลยนะครับและนี่คือเพจของ ที เอ็ม ซี นะที่มีชื่อว่า Ten g o t Shop นะครับใครเติมเกมกับผมนะครับสำหรับใครที่ดูจบนะครับเติมเกมกับผมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปจะมีชื่อในการสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็ซีซั่นที่แล้วซีซั่นที่สี่สิบนะครับก็เพิ่งแจกไปนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับแจกจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ใครอยากจะเติมและสมมติตอนนี้ทางช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกนะใครอยากสมัครก็สมัครใครไม่อยากสมัครไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่ดูจบนะครับพิมพ์ไว้ด้วยว่า สี่หก นะครับแล้วก็ให้ skin ให้คะแนน skin แรสมวยไทยกับราคาของมันเนี่ยให้ที่เท่าไหร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่ากับราคาตอนนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมคิดว่า จี เอ็ม เนี่ยน่าจะเห็นแก่นะครับความเป็นไทยนะเพราะว่าคุณจะมี skin แรสมวยไทยได้เนี่ยคุณ ต้องมีตังค์เข้าใจปะ ก็จะอันนี้ skin แรสผมไม่เคยเห็น skin แรสต่ำกว่าประมาณแปดร้อย เก้าร้อยนะนะถือว่าแพงอยู่นะครับหรือว่ามันเคยมาห้าร้อยไม่น่ามั้งน่าจะแปดร้อย เก้าร้อยนะครับก็อันนี้ใครดูจบพิมพ์มาด้วยว่าสี่หกแล้วก็ใครนะครับ ใครเอ่อใครคิดเห็นยังไงกับ skin แรส skin นี้นะครับว่าคุ้มกับราคา skin หรือเปล่านะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ซึ่งจะขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ไม่ว่าคลิปนั้นจะยอดวิวคลิปนี้จะยอดวิวเนอะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงนะทุกคนก็สามารถทุกคนก็สามารถอีกแหละ ทุกคนก็ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับไว้เจอกันวันเป็นเดย์สองนะวันนี้ก็เพิ่งกินข้าวอิ่มมันพูดไม่รู้เรื่องจริงนะครับแล้วก็ง่วงด้วยล้อเล่นไม่ง่วงหรอกพูดไม่รู้เรื่องเองนี่แหละสวัสดีสองตุลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงจะมีกิจกรรมใหม่มานะครับเป็นกิจกรรมล่า skin เริ่มต้นที่ห้าคูปองอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ก็มีข่าวมาแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมารีวิวกิจกรรมให้ดูตอน สิบเอ็ดโมงแล้วกันนะสวัสดีสองตุลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองเจอกันครับผมบ๊ายบาย